เฮ้ย หรือว่าจะชวนกูแดกเหล้าดีวะ
เออ เดี๋ยวกูรีบไป
แล้ว แล้วกูก็ไม่ได้ไปยิมด้วยนะ
กูไม่รู้หรอก
เดี๋ยวยกเลย กูมีแท่งบาร์อยู่ บาร์เบลสิบห้าโลอะ ตึงๆ
อืม
แล้วก็ส้มตำเดี๋ยวกูจะตำเลยนะ มึงจะมาหรือไม่มา ถ้ามึงไม่รีบส้มตำมึงอืด
อะไรกูอย่าเพิ่งตำเดี๋ยวกูไปอีกครึ่งชั่วโมง
กูตำเลย ไม่ได้ มึงจะทำงานไม่ได้
มึงอย่ามากดดัน
ไม่รู้ละกูตำแล้ว
วันนี้กูไม่ทำงานพรุ่งนี้กูจะเอาอะไรกิน
กูตำแล้ว กูเดี๋ยว วางสายจากมึงนี่กูตำเลย แล้วเส้นมึงนะจะอืด
เออ
ส้มตำมึงก็จะดูดน้ำ มึงจะแดกแบบไม่อร่อยนะ ถ้ามึงไม่รีบนะ <laughs>
เออเดี๋ยวกูรีบไปกูไม่ทำแล้วงานอะกูจะไปกินส้มตำก่อนเดี๋ยวส้มตำอืด
พอแล้ว พอแล้ว แค่นี้แหละรีบมา